1 บาทของคุณก็มีคุณค่า ทำบุญได้ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมบริจาคเงินตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไป หรือตามกำลังศรัทธา และร่วมเป็นสะพานบุญช่วยกันแชร์คลิปนี้ เพื่อหาปัจจัยสมทบทุนสร้างฌาปนสถาน หรือเมรุเผาศพผู้เสียชีวิต ให้แก่วัดบ้านไร่ ตำบลเทพนคร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร โดยสามารถโอนผ่านบัญชีธนาคาร วัดบ้านไร่ เลขที่บัญชี 309-473-2074 เพียง 1 บาทของคุณ แล้วร่วมแชร์คลิปนี้ ก็สามารถช่วยให้มีสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาให้กับวัดได้ ศาสนาจะยั่งยืนอยู่ได้ ถ้าเราช่วยกันทำนุบำรุงศาสนา